โอ้เดี๋ยวลองไปดูดิว่ามีอะไร
โอ้ยปุ่ม W หลุดมาแล้ว
โอ้ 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 อ๋อมันเป็น อ๋อเป็นทะเลเหรอเนี่ยอ๋อแสดงว่าเราอยู่บนเรือสินะ เรือขนส่งสินค้า โอเคเข้าใจแล้ว
ปุ่มปุ่ม W หลุดแป๊บหนึ่ง
เอ้ยเอา
อะไรกูแล้ว
ไปยัง
พร้อมแล้ว
อ่ากลับกลับไปดาวดวงเดิมใช่ไหม
อ่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศไหมล่ะ
มีดาวที่เป็นน้ำแข็งวะ
เชี่ยเรา <laughs> เราน้ำแข็ง เลยอิดโกเลยแบบสไลด์น้ำแข็งเลย
แต่ไปไปดาวดวงเดิมแหละง่ายสุดแล้ว
อ่ามันก็ไปดาวต้องหลังเนี่ย
แต่อย่าให้เจอฟ้าผ่าเลย
เจอแบบฟ้าผ่าหมาแดงมีตัวต้นตัวนี้
ไอ้ยิวอะ
อยู่นี่
หลังเราไง
แต่ตรงพ่วงข้ามเวลา
โอเร
พ่วงข้ามเวลา แบบหนึ่ง ขอจัดของหน่อย พ่วงหายไปไหนแล้ว
อืม
อยู่ที่เซนไง
อ๋อ
อยู่กับข้าพเจ้า
มันอยู่ที่เทคแล้วเดี๋ยวเทคมันจัดการเอง
เฮ้ยพี่เทคเขาตัดพวกแล้ว
มันจะตีแมงมุมใช่ไหม
เพื่อนโดน ตีเพื่อนเนี่ยสรุปล้างแค้น
<laughs>
มึงเอานี่ไปเลย
เอาไปทิ้งไปเลย ไอ้ยะ
ไอ้ยาชีชา
เฮ้ย
เก็บไม่ได้เว้ย
วู้
ใช้ไงวะลืมแล้ว
เรื่องสีสเปรย์
ใครใช้ปะ
อ่ะ
ให้เทคใช้เลยเนี่ยให้มันลองตีแมงมุม
ใช้ก็ได้
สิ่ง
บ้าง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไอ้ยิว
เอาเลยไป
เออผม
มันไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เดียวสิ่งศักดิ์สิทธิ์กูนี่แหละ
ผมได้ไม้มาแล้วเอาไปตีหัวพ่อ
พ่อ
เออเอาไปตีหัว
ไก่
ผู้นำ
คุณนำมาที่ไป เสียง
อาตระ
โอ้ยมีประตูประตูคุ้น
เฮ้ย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 
ๆไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยประตูนี้ลองเข้าดูซิ
โอ้ประตู
ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
this is this is a ประตู
ลองดูเนี่ยประตูของแท้
ที่เอาขยะไปไว้ข้างนอกแล้ว
โอ้
คือประตูของแท้
โอ้ยมีหลายชิ้นอยู่ มีชิ้นใหญ่หลายชิ้นอยู่
โอ้ โห
ไม่มีไฟฉายซะด้วย
หวังว่าจะเจอขยะนะ
โอ้ยเจ้าหูเจอแผ่นตาย เก็บไม่ได้
โอ้ โอ้ได้มีไม้ด้วย
มีไม้แต่เก็บไม่ได้เอ้ย
เก็บได้แล้ว
เก็บได้แล้ว แข็งแกร่งนะกูมา
มาละ
อ๋อแฮกเกอร์
เออ เอาปิดหา
ผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
และและ
สนุกนักไงวะ
แล้วก็เปมันทำอะไรได้เนี่ย
สเปรย์เหรอมันพี่ลองเพ้นกำแพงดิ
อะไรนะ
เพ้นกำแพงได้ปะ
โอเค อันนี้ตัน
ไม่ได้
ห้องไม้ห้องไม้
เอาทำเพี้ยไม่ได้ถ้าเป็นกำแพง แบ็ครูมมาไม่ใช่
แบ็กลูม
ระวังโดนโยกขึ้นมา สเปรย์ทำอะไรได้เอาไว้ฉีดตาย monster หรือเปล่า
หวังว่า หวังว่าจะไม่เจอสปริง
อะไรครับนี่ไม่ใช่ตัวดำของหันหลังด้วย
โอ้ยเดิน
แต่ตัวดำมันมีสีนะ
เดินกันมั่วมาแล้ว
ไฟฉาย ทุกคนอยู่ไหน
ทุกคนหายตัวไป
มีประตูด้วย เราก็ง่ายๆเข้าใจไหม
ออกเลยเนี่ยประตูนี้เลย
เฮ้ย
ออกเลยเนี่ยด้านซ้าย
มามาออก ออกแล้วเอาของเอาของมาหมดยัง
ออกประตู มีแค่เนี้ยมีประตูเนี้ยมีอะไรไหม
อันนี้มีอะไรปะ
ไม่มีอะไรเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่มีอะไร งง โง่
เก็บข้างนอกด้วยเนี่ยหนึ่งชิ้นชิ้นใหญ่อะ
เราลองไปประตูหน้าบ้านเหลือของไปเก็บก่อน
อ่ะ โอ้โห
เออนี่ของใหญ่
ฉีกกันเต็มเลย
เฟนมาทิ้งไงเฟนอะ
โอเค
อ๋อ
แล้วก็เปย์ทำอะไรได้
สรุป มันมันเขียนว่าอะไรอะสเปรย์มันอะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรขึ้นเลยอะ
มันเพ้นกำแพง
อ๋อนี่ป่ะมันบอกแรงมันบอกแรงลมป่ะว่ามึงง่างอ่ะตางลมอ่ะ
เราจะเอาวัดลมไปทำไมจะไม่ได้ยิงใครซะหน่อย
เหรอ เออ นั่นดิ
จะเอาลมไปทำไม
monster ตัวใหม่ เดี๋ยวผมมาไปนึงขอไปเขียนขยะ
ใช่อะ
อึ๊บ อ๋อ ติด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 เลยเลยติด โอเค
เราไปประตูหน้าไหมพี่
เราได้ขยะมาเต็มเลย
เรามีอีก
มีกุญแจด้วยเหรอ
ได้กุญแจมาด้วย ได้มา
เราเราไปประตูหน้าปะ
ลองไปดูก็ได้ไป
เออ ลองไปดู
อ่าหาของมาเติม
เฮ้ย ขอ ขอไฟฉายหนึ่งคน
เนี่ยพี่อุ้ยมาแล้วไปฉาย
อยู่ที่ไอเซน
แล้วพี่อุ้ยอ่ะมีสองอันไม่ใช่เหรอ
ก็มีอยู่ที่พี่หนึ่งอันเนี่ย
อ่าก็ตามนั้นเนี่ย
เอ้ยอ่าฮะ
บ่ายหนึ่งแล้วบ่ายหนึ่งแล้วเนี่ย
อัปปาเจเฮ โฮลาฮา
ทางเลย
อาลาปะลาอัปปาเจเฮ ใครเคยได้ยินคำนี้ก็ไม่เด็กแล้วนะ
ไปยังไม่นะ ไม่รู้เรื่องมันเต็ม
อัปปาเจเฮ เฮ้ยเสียงคุ้นๆ
นี่เอ้ย แลนด์ไม้อะอิสแลนด์ไม้ เฮ้ย จัด
อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยของแพง
โอ้
เชี่ยใครมือว่างมั่งมือเต็มแล้ว
ตอนนี้เต็มละ เฮ้ย
เชี่ย
ชิบหาย
ออกเร็วออกเร็วมือเต็มแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
อยู่ไหนวะ
ทางออกนะ
ไปเร็วไปเร็ว ของมีของข้างในอีกอะแต่เราไม่พอ
เกือบแล้ว โหได้เห็นคำเตือนขึ้นปุ๊บ <laughs> ชัดเลย
ของแค่นี้
มันถ้ามันจำใช่ไหม
ถ้ามองนานเกินก็จะหักคอถ้ามองน้อยไปก็หักคอ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโดน เอาตาย
รู้แหละใครเป็นคน
ภาพจำมันขึ้นมาเลยและคนเดิมที่ถอดปลั๊กออกมาด้วย
เฮ้ยเราจะกล้าเสี่ยงดีไหมเราไม่มีเครื่องวาร์ปแล้ว
เออ โอ้ยจะบ้าตาย
ให้คน
มันมีเกรด S เปล่าวะ
เปิดมาของเหี้ย
มันมันมีเกรด S ป่ะ
มี
อู้
แต่คิดอยู่ว่าจะได้ไปหรือเปล่า
ไอ้นี่โดดหรือไงวะ
เอากุญแจเก็บไว้ในตู้
เออ โอเคโอ้โหเพียบเลยฟูล
ไอ้บัตร
เต็ม
เกะกะมากเลยเพราะไอ้เชี่ยเนี่ย
<laughs>
บอกแทนที่
แล้ว อ่า
เก็บไม่ได้แล้ว
หัวหน้าแคนเป็นไร
หัวหน้าแคนเขาไปกินขยะในชีวิตจริงอยู่
มันโดน หลานมันต่อยอยู่
โดนเลเควียมไหมวะ
ตรงนั้นมันมีอะไรด้วยวะ
อะไรวะ
ตรงนั้นมันมีเหมือนบ้าน
เฮ้ย เสียง
อ๋อบันไดบันได
เมื่อกี้เหมือนมีเสียงเดิน
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ แม่จ๋า
โอ้ยโอ้ยมันมามันมามันมามันเดินมามันเดินมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้
โยกดิ
โอ้
เปิดวะ เอ้า
อ่าปิดเปิดปิดเปิดปิดโหโอ้เมื่อกี้นี่แบบเชี่ย
ใช่เอาเอเลยเกือบจับไปแล้วเนี่ยตัวเอเลยเกือบแล้ว
ปิ๊ก โอ้ นึกว่า อ่าพี่โตร่างใหญ่
ระดับไอจริง
โคตรน่ากลัวเลย โอเค อีกสองวัน
รวยแล้วรวยแล้ว ทำไมยิ่งกดยิ่งราคาเพิ่มวะเนี่ย
รวย เฮ้ย จะจะสามทุ่มแล้วแต่ช่วงนี้มาทรงดีว่ะ
ทรงดีจังเลย
เออถ้าเป็นเทียบกับเมื่อสี่ part ที่แล้วที่ลงไปนี่คือแบบนรกแตกมากอะ
ไม่มีของเหี้ยอะไรเลย
<laughs> เออ ตายตายล้วน
เอ่อได้ขยะแพ็คหนึ่งชิ้นด้วย
เออตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่าอ่าตี้ขยะ ตี้พนักงานขยะของอย่างเรา
ขายหมดนี่เรา
หืม
ถ้าขายหมดนี่แล้วเราจะได้ปืนช็อต
เหรอปืนเหรอ
ปืนช็อต
คุณคุณเห็นคนนี้ไหมฮะเขาทำอะไรของคุณเขาเขาอะ
เขาก็ยังเด็กอยู่เขาก็ซนไปเรื่อย
โอ้เด็กเกินไป
กูแก่กว่ามึงอีก
อ้าว เฮ้ยเขาหายเรียเควียมแล้วเว้ยไปแล้วโอ้ รอด้วยหัวหน้า
โอ้ใครวิ่งมาแค่วิ่งโคตรเร็วตะกี้
เขาเหมือนเหมือนกินกระทิงแดงเยอะเกินอ่ะ
อ๋อนก เมื่อกี้น่าจะเห็นนกเป็นคนเลย
ไปละเราต้องตามผู้นำทางไปนะฮะ
ตอนนี้ มองข้างหลังเลย
แต่ผู้นำทางก็เดินหนีเราละ
ข้างบนบนเดิน ตกใจเนี่ย
ตกใจหมดเวน
เดี๋ยวว่าเสียงกิ้งเนี่ย
หวังว่าจะไม่เจอ สิ่งอัศจรรย์ลี้ลับ ที่อะไรก็ตามนะ
เราจะพยายามตกตลอดเวลาแบบดูว่าเรายังมีชีวิตอยู่
โอเค
ผู้นำทางฟาร์มบัวใครวะเนี่ย
เอา เอา
นำเองก็ได้นะ
เออไปละ
เฮ้ยเสียง
แล้ว โอ้โห
คุณเคยซ้ายขวา
เสียงแถวเนี้ย รู้ปะ
แต่อยู่แถวเนี้ย W W A
โอ้ย
มามามาไอ้ดำมา
ฮะ
ไอ้ดำมา วิ่ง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  W ไม่ได้
อะไรกันอะไร
ไอ้ดำมา
เฮ้ยเสียง
อย่าอย่าบอกพยายามมองพยายามมองรถทิศ พยายามพยายามมองรถทิศ ผมผมขอซ่อมปุ่ม W
เกิดอะไรขึ้น
เอ่อไอ้ดำมาพอดีหันไปเจอ
อ๋อโอ้มาดีมาช่วยทันใช่ไหม
ช่วยทันไอ้เหี้ยปุ่ม W หลุดพอดีไอ้เหี้ย นั่นมันอยู่ข้างหลังนะมันอยู่ตรง เนี่ยออกก่อนไหมออกก่อนไหมเดี๋ยวสู้ไอ้ดำ
เออ
ออกก่อน ระวังไอ้ดำด้วยนะ
ลองอยู่ลองอยู่
คือคือรู้แล้วว่ามีไอ้ดำแล้วอะตอนเนี้ย
เออ
แต่ปุ่ม W มันหลุดรัวๆเนี่ยปุ่ม
โห
W พังอะ แปะกาวเลยเนี่ย
ตามผู้ตามผู้นำทางไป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 มานี่มานี่
ยังไม่มีใช่ไหม ปุ่ม W หลุดเดินเดินเดินหน้าไม่ได้ต้องเดิน
ระวังนะระวัง
โอ้ย ปุ่ม W ซ่อมหน่อย
เอาเอา
เตะให้กูหน่อย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งตายสิลูกชุบมึงก่อน เอาค้างไอ้ทีนี้ปุ่ม W
โอ้
เจอแหละ
ออกมาแล้ว
เจอไอ้ดำ
เจอดำจริง
อ๋อ
ดำย่องเบาไอ้นินจาเฮียย่องเบา
ไอ้ไอ้นินจาของจริง สู้ได้นะแต่อาจจะเต็มตายหรือเปล่า
มันมันตีตายปะ
ตีตายตีตาย
ตีเราทีเดียวตายไม่ใช่เหรอ
ก็ตามนั้นนะพี่
ไปหน้าประตูก็ได้ปะ
จ่าเอ๊ะ
ไม่มีไอ้ดาวเจอแต่หมอกไอ้เหี้ย
โอ้โหมืด ลืม
เฮ้ยหมอกผมมองเห็น เสียงอะไร
เสียงอะไร
เสียงอะไรวะ
มึงกุบกิบอะไร
เหี้ยอะไรวะ โอ้
W W หลุด W หลุด
ฮะ
อีกแล้วไอ้เป็ดเนี่ย ไม่ได้เล่นนานนะเว้ย รู้แล้วเสียงอะไร
เสียงอะไรวะ
นี่ไง
ไอ้เวนนี่
ไอ้เหี้ย
What the fuck?
ต้องมองอยู่เสียงอะไร
โอ
มันเริ่ม้ตัวอะไรเปล่าวะ
มัน
เฮ้ย
แล้วไม่องไม่อืออะไรเลย
เป็นหิน
คือมึงตลกเหรอ
คือเสียงไอ้เสียงเขย่าแม่งอะแม่งไม่เหมือนเสียงเดินตัวเหี้ยสักอย่าง
เรา
เออเหมือนไอเสียงฉี่เหมือนไฟฟ้าช็อตอ่ะ
ฉีกมึงจนหลังมึงเหลืองแล้วเนี่ยไอ้เทค
เออเห็นแล้ว
เออเหลือง
มึงก็มึงไออิวก็เหลือง
พี่ปิดไฟดิพี่ต้องปิดไฟดิ ลองพี่พี่ลองเดินมาที่มืดดิเห็นมีแสงป่ะ
เห็น
มันแสงเปล่าวะ
เหี้ย
อ๋อสเปรย์เรืองแสงเหรอ
ไม่รู้ใช่เปล่า
นะ
เฮ้ยเหมือนมันเรืองแสงเลย เฮ้ยเรืองแสงเรืองแสง
เอ้ยป้ายมันป้ายป้ายตามพื้นแล้วมันเห็นไงเห็นทางเลยอะ
เชี่ย ของจริง เฮ้ยพี่ไปไปใส่ให้หมด
เอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย โว้ยเอ้ยตกใจหมดเลยไม่เจ็บ
ระวังเลย
ถอยดิวะเป็นอะไร
มามามา โอ้ my god
โอ้ my god ไม่มีประตูด้วยทุกคน
โอ้
ตายแล้ว บอดเนี่ย
โอ้ย เกือบแล้ว
ไม่ตายพวก
ไอ้อะ
รู้เลยว่าอะไรอ่ะ
เอ้ยตลกนักไงวะฮะ
เนี่ยสเปนประโยชน์
เนี่ยผู้นำทางของแท้เลยเนี่ย
ไม่เหมือน เฮ้ยบาบูนบาบูนมา
นะ
เทนคนใส่มัน
ไงไง
นะเอานั่นข้างหน้าข้างหน้า
ก็เปย์หมดแล้ว
เอา
เอาเอาบูดแล้วไอ้หมดไอ้พี่หมดแล้ว
ไอ้
บูน
เวนนี่
โอ้ โอ้ใครแตกอะไรมัน ตายยัง
เฮ้ย
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็ก็เปย์แม่
สเปรย์
ไอ้เหี้ยตัวหมดแล้ว
สเปรย์เต็มสเปรย์เต็มตัวเลย
หมดแล้ว หมดแล้วกูจะไป
ถึงจะไม่เจอขยะอะไรก็ตามแต่ก็โอเคอยู่มั้งเกรดดีไป
อันนี้พี่เอามาจากไหนสเปรย์เนี่ย
เกรดซีว่ะ
เอาไปชาร์จได้ไหม
เปย์ชามันช้าไม่ได้อ่ะ
สเปรย์ชาร์จชาร์จได้ด้วยเหรอ
เอาสเปรย์ไปชาร์จเลย
จะบ้าปะ
ไม่ได้อะ
ใส่ถ่านเปลี่ยน
สเปรย์ชาร์จ
เนี่ยก็แบบพวกก็เปย์ไข่ไก่อะไข่อยู่ <laughs> ของคนเชื่อแก่
เว้ยเสียง
มันเห็นได้ที่มืดนะเว้ยเออ
เสียงอะไรวะเมื่อกี้
ตัดหมอกปะวะ
ไอยูมันสะอาดสุดแล้วบ้าง
อย่าง
สาดตรงไหนวะ
ไม่นับไอเฮียนี่นะไอเฮียนี่มันนอกรีด
<laughs> ผู้ใช้สเปรย์
สะอาดสะอ้านคนเดียวแหม
มึงไม่ฉีดไอเทคแม่งทั้งตัวเลยอะ
อ่ะกาแฟหมดแล้ว
เป็นร่างโกลเด้นเลยอะ
ร่างโกลเด้นเว้ยสุดยอดไปเลย
ที่นี่ที่ไหน
ที่ไหน โอ้ ระดับ C ด้วยเว้ย โอ้โหทางลาด
คนข้างบนอ่ะมันนี่
อ้าว ไปไหนหมด
อยู่ข้างหลังมึงอะ ย่าเขาไม่เห็นเราด้วยซ้ำ
ตาบอดมองไม่เห็น
แย่แล้ว
เมื่อกี้คันตามาก
ย่าทีนี้มึงอยู่ไหนไอยู
อยู่หลังเขา
หลังเขา หลังเนิน
อ่าเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
โย
ดูบีดูบีดาวาดาวา
โอ้มีสะพานด้วยฮะ
มีสะพานมีเทปตรงนั้นด้วยเก็บมา
ใครใครสั่งของ
สั่งเฮียปืนนีโออาร์มสตรองมีคนเดียวแหละที่สั่งอะ
เออ
คนก็สั่งลาซาด้าเกรดเนี่ย
ลาซาด้า ส่งได้ทุกดาว
พัฒนาขั้นนั้นแล้ว
เออ เขาพัฒนาแล้ว
เขา
จะเอ
แล้วเนี่ยใช่โอ้ใช่ไว้เนี่ย
โอ้ชัดเจนไอ้สัส
โอ้
อย่าพึ่งเลยอย่าเอ้ยของ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งนะ
ได้แล้วของเต็มตัวแล้วพี่
เอออ้าว
ผม ของหมดเต็มตัวแล้วเอาไงดี
เธอจะให้ดึงเหรอ
เฮ้ย
อย่าพึ่งเด็กมันมันมีอีกครั้งหรือเปล่า
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยว
อุ้ย
พี่
อุ้ยอุ้ย
ไปมันมัน ไปมัน
เอ้ย เอ้ยอ้าวตาย
ตายตายหมด ตายหมดตายหมดแล้ว
ตายหมด โอ้ย
โอ้ย
ฮะ
พี่อุ้ย พี่อยู่ไหน
ว่า
โอ้ย
รีบ
ทำไม
ไอเจอไอ้ดำแล้วก็เจอสมบิดในเป็นด้วย
อ้าว
อ้าวเนี่ย
อ้าวชิบหาย
เก็บพวกก่อนเด็ก มาเก็บพวกก่อนเด็ก เอาตัวไปด้วย
เออ
ไป
ที่ผมเห็นไอ้ดำอยู่ฝั่งโน้นพี่ฝั่งฝั่ง
อ่ะ
อ่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตายห่า
มึงเจอตัวอะไรบ้าง
มีแมลงแล้วก็ไอ้ดำ
ไอ้ดาวที่มันหักคอทีเดียวตายใช่ไหม
ทีเดียวตายแล้วไม่มีเสียงด้วยต้องมองหน้าเดียว
อืม ไอ้ตัวที่มันย่องเงียบอะเซนไอ้เทคมันโดนแมลงฆ่าตายไปแล้ว
ใช่หรือไม่ก็โดนผมตีตายมีสองอย่าง
กูว่ามึงตีตาย
เนี่ยทำไมไม่ใช่แมลง
โดนโดนหัวหน้าตีตายก็คือแบบ
อาจจะเป็นเป็นแมลงก็ได้
กูว่ากูว่าเป็น
what the hell
ไหนหลักฐาน
ไม่ต้องมีหรอก กูว่ามึงตีกันมั่ว
ไม่มั่วหรอก
มึงมึงก็มึงต้องแบบลุกลี้ลุกลนตีกันโดนสักคนอ่ะ
ตอนตอนแรกผมบอกให้ตีแต่ไม่รู้ตีหรือเปล่า
กูกูบอกเลยว่าพวกกูบอกเลยว่าพวกมึงทั้งคู่อ่ะมันต้องตีกันเองตายอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่โดนไอ้เหี้ยนี่ตีตายหรอก
พี่
กูยังฆ่าแมงมุมก็กูก็ฆ่ามาแล้วไอ้เหี้ยแม่งไปแต่ตายเพราะแมงมุมตายเพราะไอ้เหี้ย
พี่ไปเอา
อ่าตอกย้ำกันเข้าไป
พื้นที่ไอ้สัตว์
<laughs> ตอกย้ำกันเข้าไป
พี่ไปเอาแบตเตอรี่ยัง
ยังเหี้ยต้องไปเอาแบตอีกเว้ย
เดี๋ยวผมไปเอาด้วยผมด้วยต้องคอยมองตัวดำให้พี่
หนึ่ง
อ่านี่ฉีด ฉีด
แต่ขอเก็บของก่อน
ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ไม่ช่วยเหี้ยกูหรอกไป
ผมขอจับของก่อน
อ่าลงไปแล้ว
ย่าแล้วแบบมือกูแม่งเปื้อนเปื้อนสีที่เสร็จแม่งเทฉีดเอาไว้ไอ้เหี้ย
ไงเหตุ
มาจากไหนอีกแล้วสเปซ
เซอร์สั่งมาสิท่า
มึงลองกระโดดดูอ่ะมึงกระโดดดู มึงเห็นป่ะว่ามือแม่งเปื้อนสี
เดี๋ยวสักพักเราก็จะเป็นหลักสีแล้วพี่ไปก็ สามสามโมงแล้วอ่ะ
อีกหน่อยกูก็คงเป็นร่างโกโกลเด้นแล้วไอ้เทคมันออกสมาคมโกลเด้นไปแล้ว
โอ้โหบัดสะพานสะพานนรก
ตาย
เออ
อ้อมดีกว่าไหม เพราะถ้าผมไปผมตายแน่นอนถ้าเกิดมันอะไรมา
อ้อม ฮะ
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ เฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง ไอ้อุ้ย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 เดี๋ยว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 ด้านหลังอ่า
เรียบร้อยกู เรียบร้อยแล้ว
เหมือนจงใจเดินเฉยๆอ่ะ
เรียบร้อยแล้วกูโดนแดกแล้ว
ตอนตอนเห็นเดินอือหือตุ่มตุ่มไอ้เอว
ไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเสียง
อ่า
ฝีเท้ามันเลยเหรอ
เฮ้ยไอ รู้สึกเหมือนยานมันจะเอียงเอียงเล็กน้อยอ้าว เอ้า
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เออ เกิดอะไรขึ้น
คือพี่โดนแดกเว้ยแค่นั้นแหละไททันอ่ะ
เออ
ไอเซนแม่งก็เลยออกยาหนีเลยไอเซนแม่งออกยาหนีเลยกูโดนไททันแดกไอยูแม่งไม่รู้เรื่องเลยแม่งเดินเข้าไปยูแม่งก็ติดอยู่ในดาวนั้นอ่ะ
อี
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่ากูรู้จอมันคือว่าอุ้ยตายแล้วกูก็แล้วแม่ก็มีเสียง
กูโดนไททันแดก
แล้วแม่ก็มีเสียงไททันเดินมาตรงยา
เฮ้ ไอ้แม่ง
ก็กูโดนไททันแดกไง
กูกูเห็นไททันเดินตามหลังอะเดินตามหลังไอ้อุ้ย เดินแบบชิวๆเลยอุ้ยอะแล้วก็โดนแดก
เนี่ย แกยิวไปไหนอ่ะ
แม่ง ตกใจเลยโดนกล้วมเข้าไปเลยโอ้โห
ย่าเมื่อไหร่คุณจะเลิกเขย่าเมื่อไหร่คุณจะเอาไปขาย
ต้องถามใจเขา โอเค เอาของไปขาย วู้ วันนี้มาทรงดี ได้ของขายแต่ผมก็ตายเหมือนเดิม
ตายถูกรอบ
เออ
ไม่ใช่ถูกรอบ
ไม่ตายไม่ใช่เพราะอะไรเพราะโดนคนเพราะโดนคนเดียวกันตายอ้าว
เรา ไอ
อ้าวสวัสดี
แล้วมึงรู้ไหมว่าพี่มึงเขาโดนแดก
ผม หันไปแล้วไม่ได้ยินเสียงพี่ผมก็เริ่มสงสัยแล้วว่าพี่โดน
ย่ากูวิ่งหนีไททันอยู่แม่งวิ่งมาหาพี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยผมมันเห็นคนมันก็วิ่งเหมือนกัน
โดนจับแดกแล้วอ่ะไอเซนแม่งเห็นไททันมาแม่งไปไปเลยอ่ะขับไปเลยอ่ะ
เออ
งั้น <laughs> กำลัง
เอาไม่คือมึงมึงมึงหลงมึงโดนไอเซนทิ้งอยู่ในยานนะกูโดนแดกก็คงเป็นรายต่อไป
ผมผมตามนั้นแหละพี่ผมก็จะเข้าไปเอาของข้างในเลย
ผมกำลังเข้าไปเอาของข้างใน
ใช่ตอนแรกก็จะเอาไอ้เหี้ยนี่ชิ้นหนึ่งเอาไปนั่น ไอเซนบอกไอ้เหี้ยไททันมาไปด้วย
อ้าว
ไม่ปลอดภัยคุณ
อ่าไททันมาแอบในยาน
ขายขายแค่นี้เหรอ
เข้ายานไม่ได้
ยัง
ไททันเขาอยากไม่ได้คุณเป็นชั่วคุณเป็นทอดทิ้งคนอื่น
กูเห็น
เดี๋ยวเว้ย
กูเห็นยานโดนเขย่าด้วย
แต่มันแต่มันเห็นตัวเราเฉยๆนะ
ตอนตอนเห็นไททันมากูเห็นยานมันเขย่าด้วย
เดี๋ยวยกมันขึ้นมาบอกว่าไททันเข้ามา
ไอ้ไอ้นี่เอาไปขายวะ
ขายของ ขายยังไม่ถึงเกณฑ์ไง
ไอ้เนี่ย
ต้องใกล้ๆเท่าไหร่นะ
เอาไฟไปขายนะ
สองร้อยสี่สี่
โอเค
โอ้
ไง
ไอ้ยังไม่ครบเลย
เอา เพิ่มอะไรออกไป เอาไอ้นี่ออกไปขายไหมไอ้กับ
อ้าว
อ่า
ครบแล้ว
ครบแล้วเหรอ
ใช่ไหมมามาไข่นิดนึงอีกนิดนึง
ครบแล้ว อีกนิดนึงด้วยเอาอะไรไปขาย
อ่านิดนึง
มันสองสี่สี่เราได้สองสามห้าได้สองสามแปด
จะได้เจอเพชรไหมเนี่ย
ใครไม่กลัว
จะได้เจอเพชรไหม
โอเคกูเอาไว้สามสิบห้าบาทไปขายมันจะได้อยู่
Five minutes later.
อ่าใส่รองเท้าวิ่งไว
เอ้ยมันมัน มันไม่ขยับเลย
ผมใส่รองเท้าวิ่งไวเลยเออ
จะมาไหมเนี่ย เดี๋ยวมันกินอิ่มแล้ว ได้ยินเสียงแต่ไม่ ไม
แล้วสรุป่สเป
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไหนวะพี่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าว
อ้า
อ้าว อ้าว
ว่า
ไม่
ไม่ ใคร ไอ้เหี้ย อุ้ย
ไม่ตังค์ด้วย
อ้าวไม่ได้ตังค์ด้วยเหรอ
ว่าจะ มันยังไม่เด้งเข้ามาไอ้ตังค์
ฉันไม่ได้ฟังเหตุการณ์อย่างนั้นเลย
โอ้ย อุ้ยเอ้ย
โดนแดกแล้ว
โอ้โหโคตร
ที่อะไรวะ
เงิน
เข้าไปกดดิต้องเข้าไปกดไลน์ต่อไปแล้ว
กลัว
ตังค์ยังไม่เข้าเลย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
เอ้า
คืออะไรพี่อุ้ยโดนฉันจะเข้าไป
แล้วทำไมของเป็นยังไง
คือเราคิดตังค์แล้วตังค์มันไม่พอใช่ไหมก็เลยขายเพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง
แล้ว
พี่ก็เลยรำคาญแม่งไม่ยอมมานั่น
แล้วพี่ก็เลยโดน
พี่ก็เลยกดรัวๆเลยแล้วแม่งเหมือนโมโหกูอะไม่จับกูแดกเลย
ไอ้เหี้ยกดอะไรนักหนาวะ แล้วก็โดนซวบเลยอย่างเงี้ย
เวเนอะ
เนี่ยบอก เราสามารถทำปืนพัสปืนช็อตได้อย่างนะ
ต้องเรียกว่าเอาไอ้ขายที่นี้ให้ได้ก่อนเออได้ละ
เฮ้ย
เอ้ย
ขายได้ละ
ขายสักที กว่ามันจะเปิดช่องให้
โอ้ยเสียงช็อต
เหี้ย
แมว
โอ้โอ้
แมวมากูใส่ไม้พี่เหรอ
ไม่พี่เป่า
แต่เสียงแมว
เป่า
โอเค ถึงยอดยัง
เออถึงแล้วแหละ
โอเค ถึงยอดแล้วเว้ย
บอกใครบอกบอก
ก็คงต้องขอตัดแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เป็นไงบ้างครับทุกคนสนุกไหมฮะ ก็ใครชอบกดไลค์ กดแชร์และกดซับสไครบ์
อันนี้ทำอะไร
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อืม ตอนนี้ก็ขอจบ
อันนี้พี่กำลังซื้อของ
ลาแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part ถัดไป สวัสดีครับผม